เรามาเปรียบเทียบเศษส่วนกันค่ะ วงกลมวงนี้แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ระบายสีหนึ่งส่วน ส่วนที่ระบายสีคือเศษหนึ่งส่วนสาม วงกลมวงนี้แบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ระบายสีหนึ่งส่วน ส่วนที่ระบายสีคือครึ่งหนึ่ง หรือเศษหนึ่งส่วนสอง วงกลมนี้แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีหนึ่งส่วน ส่วนที่ระบายสีคือเศษหนึ่งส่วนสี่ รูปทั้งหมดคือเศษส่วนที่ตัวเศษมีค่าเท่ากับหนึ่ง ยิ่งส่วนมีค่ามากเท่าไหร่ เศษก็มีค่าน้อยลงเท่านั้น และส่วนมีค่าน้อยเท่าไหร่ เศษก็มีค่ามากขึ้นเท่านั้น เรามาเปรียบเทียบเศษส่วนกัน สี่ มีค่ามากกว่าสาม ดังนั้น เศษหนึ่งส่วนสี่มีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสาม สอง มีค่าน้อยกว่าสาม ดังนั้น เศษหนึ่งส่วนสองมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ เรามาเรียงเศษส่วนที่มีค่ามากไปน้อยกัน จากมากไปน้อยคือเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสาม และเศษหนึ่งส่วนสี่ เรามาเปรียบเทียบเศษส่วนกันต่อ วงกลมนี้แบ่งเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน ระบายสีหนึ่งส่วน ส่วนที่ระบายสีคือเศษหนึ่งส่วนสิบ วงกลมนี้แบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน ระบายสีหนึ่งส่วน ส่วนที่ระบายสีคือเศษหนึ่งส่วนห้า วงกลมนี้แบ่งเป็นเก้าส่วนเท่าๆกัน ระบายสีหนึ่งส่วน ส่วนที่ระบายสีคือเศษหนึ่งส่วนเก้า รูปทั้งหมดคือเศษส่วนที่ตัวเศษมีค่าเท่ากับหนึ่ง มาเปรียบเทียบเศษส่วนโดยดูที่ส่วนกัน ห้า มีค่าน้อยกว่าเก้า ดังนั้น เศษหนึ่งส่วนห้ามีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนเก้า สิบ มีค่ามากกว่าเก้า ดังนั้น เศษหนึ่งส่วนสิบมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนเก้า เรามาเรียงเศษส่วนที่มีค่ามากไปน้อยกัน จากมากไปน้อยคือ เศษหนึ่งส่วนห้า เศษหนึ่งส่วนเก้า และเศษหนึ่งส่วนสิบค่ะ